สวัสดีครับทุกคนครับพบกันใน EP สาม นะครับทุกคน พบกันใน EP สาม นะครับ หลังจากที่เราได้แยกไปแล้วนะครับว่าเวลาล็อกอินจะเห็นเมนูอะไรล็อกเอาท์จะเห็นเมนูอะไรนะครับ เป็น EP ที่ สาม เป็น EP ต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้ล็อกอินผิดเนาะถ้าเราล็อกอินถูก ถ้าเราล็อกอินถูกแอดมินหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเห็นเมนูทีนี้เวลาเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าคนที่ล็อกอินเนี่ยเป็น user หรือคนที่ล็อกอินเป็นแอดมินนะครับถ้าแอดมินก็จะเห็นเมนูอีกแบบหนึ่งถ้าเป็น user ก็จะเห็นเมนูอีกแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นอันนี้แน่นอนฮะมันจะขึ้นชื่ออันนี้จะต้องขึ้นตามคนที่ล็อกอินอยู่แล้วรูปภาพก็ขึ้นตามคนที่ล็อกอินนะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ทำทีหลังนะฮะแต่เราจะมาจัดการแบ่งสิทธิ์ก่อนนะครับอันดับแรกถ้าแอดมินล็อกอินเข้ามาต้องเห็นเมนูอะไรบ้างหนึ่งคือจัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบจัดการข้อมูลห้องประชุมอนุมัติการจองห้องประชุมทั้งหมดแล้วก็ประวัติการจองแล้วก็ออกจากระบบนะครับอันนี้คือแอดมินนะฮะแอดมินส่วนจองกับประวัติการจองนี้ user ทั่วๆไปนะครับอ่ะผมจะมาแบ่งอย่างนี้ฉะนั้นเวลาเราแบ่งเราต้องไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า left underscore menu php นะครับแบ่งแบบนี้นะฮะแบ่งง่ายๆยังไงครับโค้ดเราเขียนฟังก์ชันไว้แล้วนี่เรามีฟังก์ชัน isadmin กับฟังก์ชัน isuser ฉะนั้นผมก็จะเอาฟังก์ชันนี้มา copy ตัวนี้มานี่นะ copy ลอง test ดูก่อนนะผมก็มาเขียนแทรกตรงนี้เขียนแทรกเลยนะ sp เอาไปไหนแล้วเอาไปไหนแล้วแป๊บหนึ่งตรงนี้นะมาแบ่งข้างในถ้า is admin อันนี้ผมเอาออกไปก่อนนะไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้า is admin ก็คือฟังก์ชัน is admin ปีกกาเปิดตรงนี้ถ้า is admin ปีกกาเปิดตรงนี้แล้วผมมาปิดตรงนี้เลย copy นี้มาก็แล้วกันปึ๊บเอาออกก่อนนะอันไหนที่ผมจะเอาอันนี้ผม copy มาแล้วผมก็ใส่ else ตรงนี้นะ e l s e l ถ้า Is user ตรงนี้ else if is user นี่นะ ปีกกาก็เปิดนี้ นี่ก็ปิดนี้ ชุดนี้นะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นปีกกาชุดแรกนะ อันนี้คือชุดนี้นะ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็คือปิดตัว ตัวที่เปิดใหม่นะครับ ซ้อนกันนิดหนึ่งนะฮะ ซ้อนกันเยอะหน่อยตัวนี้นะ ปีกกาตัวล่างสุดคือปิด ปิดตัว ตัว is login นะครับ นี่ is admin ผมก็ copy ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ copy ชุดนี้ มาวางข้างล่างก่อน ตรงนี้ ทีนี้ผมจะลบตัวที่เป็น is admin ออก หน้าแรกนี้คงไว้เหมือนเดิม จองห้องประชุมผมลบออก ประวัติการจองห้องประชุมผมลบออก ก็จะเหลือจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน จัดการข้อมูลห้องประชุม อนุมัติการจอง ห้องประชุมทั้งหมด ห้องประชุมทั้งหมด เอาไว้ได้ ห้องประชุมทั้งหมด อันนี้ลบออกไปเลยก็ได้ฮะ อ่ะ ผมให้ลบเลยนะ เราไม่จำเป็นจะต้องดูห้องประชุมทั้งหมดก็ได้ ประวัติการจองห้องประชุมทั้งหมดนะ ห้องประชุมทั้งหมดที่มีการจองผมลบไปตามนี้ ผมเซฟ แล้วผมก็ลองรันดูว่าทำงานได้ไหม Error ฮะ MySQL ตัวนี้มัน Error Error เพราะอะไร Error เพราะเข้าใจว่าพารามิเตอร์มันน่าจะไม่ทำงานนะครับ ฉะนั้นผมเลยจำเป็นจะต้องใช้ตัวนี้เข้ามาช่วย ถ้า isset ถ้าใช้ตัวนี้เนาะ session session ตัวนี้ ยู เอส อาร์ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ถ้านี้ comma ตัวนี้ พี ดับเบิลยู ดี แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัว con ตัวนี้ con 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 ตัวนี้ ถ้า is admin session ยู เอส อาร์ session preview แล้วก็ con ข้อมูลชุดนี้นะ ถูกใช่ไหมเนี่ย อ่า ถูก ลอง test เอามาใส่ข้างล่างด้วย user ก็เช่นเดียวกัน save ดูก่อนทำงานได้เห็นไหมฮะ ถ้าก็จะมีหน้าแรกจัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบ จัดการข้อมูลห้องประชุม อนุมัติการจอง และก็ประวัติการจองห้องประชุม แล้วก็ออกจากระบบ ออกจากระบบปึ้ง ออกไปแล้ว อันนี้เหมือนเดิม ทีนี้ในอีกสิทธิ์หนึ่งถ้าเป็น user ล่ะ ก็จะมีหน้าแรก จองนี้มีแน่นอน ประวัติการจองก็มี อันนี้ไม่มี ไม่มี ออกจากระบบมีเหมือนกัน ก็จะเหลือแค่สามเมนู สี่เมนู save นี้ส่วนที่เป็น else if เลยนะ else if ตัวนี้นะ อันนี้เมนูของ user นะครับ save ทีนี้ผมจะเข้าในฐานะ user user ก็ user หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าใน admin ให้ดูก่อนนะ admin เมนูคนละแบบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูฝั่งซ้ายเมนู อันนี้ขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้แก้ไข ก็หน้าแรก จัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบ จัดการข้อมูลห้องประชุม อนุมัติการจองประวัติการจองห้องประชุมออกจากระบบ อันนี้คือสิทธิ์ของแอดมินออกจากระบบ โอเค ทีนี้ผมจะเข้าสิทธิ์ user เข้าสู่ระบบ อันนี้คือถูกต้องเลยนะ user แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือถูกนะฮะ ตาม database เนี่ย user หนึ่ง สอง สาม สี่ ตกลงเข้าไปกำลังเข้าสู่ระบบ เมนูก็จะมีแค่นี้ฮะ หน้าแรกเหมือนกันนะ แต่อันนี้จะเป็นจองห้องประชุม ประวัติการจองห้องประชุมแล้วก็ออกจากระบบ นี่ฮะ อันนี้คือการแบ่งสิทธิ์การใช้งานตามที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ฉะนั้น แอดมินล็อกอินเข้ามาก็จะเห็นอีกแบบหนึ่ง User ล็อกอินเข้ามาก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เมนูก็จะต่างกันแล้ว ออกจากระบบเหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้คือการแบ่งสิทธิ์การใช้งานนะครับ อันนี้คือการแบ่งสิทธิ์การใช้งาน เห็นไหมฮะ เวลาเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมา เราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น คุณดูนะ ไล่ละเอียด ไล่ให้ละเอียดชัดเจนนะครับ นี้ไล่ละเอียด นี่ก็จะซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาดึงชื่อเลยไหมอ่าเรามาดึงชื่อเลยไหมว่าเราอยากให้ชื่อคนนี้เป็นใคร เวลาล็อกอินเข้าไปแล้วชื่อถูกต้องหรือเปล่า ตอนนี้ใน Database ก็คือนายรุ่งเรืองมุสริเป็นแอดมินเนาะ นางสาวปิ่นมณีอุไรวันเป็นผู้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงชื่อตรงนี้ ส่วนรูปภาพ รูปภาพผมขอใส่อันเดิมก่อนนะครับ ยังยังไม่เปลี่ยนเอาแค่ชื่อก่อน ฉะนั้นเวลาเราล็อกอินเข้ามา มันก็มาที่ left menu แล้วมันก็จะมีตัวแปรที่ส่งมาจากไฟล์ที่ชื่อว่า check login ตัวแปร session สองตัวคืออันนี้ นี่ อันนี้คือมันมันจะส่งเข้ามา ตัวแปร session นะ ผมก็จะเอาตัวนี้ไปใช้ที่ left menu นี่ inc inc มาตรงนี้ แล้วก็จะ connect database แล้วก็มีตัวแปร session เข้ามาด้วย อันนี้เขียนเพิ่มนะฮะ ก็จะมี condb เข้ามาด้วยตรงนี้ condb dot php อันนี้คือตามที่เราได้เขียนไว้เนาะ condb dot php ตัวแปร session ก็จะมี สาม ตัวแปรนี้โผล่ขึ้นมาด้วย ผมก็เอาตัวแปรตัวนี้แหละไป select database ผมเคยเขียนไว้ที่ check login แล้วตัวนี้ ตัวนี้นะฮะผมก็ใช้ตัวนี้แทน ไปที่ left menu นะฮะ นี่ผมเป็น เอส คิว แอล ธรรมดาเลยโอเคชื่อสกุลก็แล้วกัน ชื่อ สกุลนะฮะ ชื่อก็เป็น mem mem user mem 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 name นะฮะ mem name n a m e mem name นี่ผมเป็น mem name n a m e แล้วก็มี mem name mem id และ mem level ขอ mem level มาด้วย mem level เอาสามอย่าง mem id mem name mem level อันนี้ตัวแปรนะ ตัวแปร นี่ก็เป็น เอส คิว แอล หนึ่ง นี่ก็จะเป็น select star from member where ที่ mem id เลย ตัวเดียว mem underscore id ก็คือผมจะเอาตัวนี้มาใช้งาน นี่อันนี้อันนี้เอากลับกลับกลับกันนะฮะ ตัวนี้ copy มาปึ๊บตัวนี้ แค่นี้พอ นี่ผมลบเลย อ่าจะใช้งานแค่นี้ อันนี้มันสร้างตัวแปร session ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมเอามาใช้ได้ เอามากลับกันได้ ผมก็จะเป็น mem id ก็จะเป็น mem id ตัวนี้ select star from mem where ที่ mem id เท่ากับตัวนี้ แล้วก็ left ตัวนี้ขึ้นมา ตรงกันนะฮะ left ตัวนี้ก็ตรงนี้ row ตรงนี้ และสองนะฮะ แล้วก็จะไปดึงรหัสชื่อแล้วก็ level มา นะครับ ฉะนั้นตรงนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมีการล็อกอิน ไม่งั้นมันจะ error นะครับ ผมเซฟ ถ้าเราเราไม่ดักค่ามันจะ error คุณเห็นไหมมันจะ error เห็นไหมมันจะ error เพราะมันทำงานเลย ฉะนั้นตรงนี้กลุ่มนี้มันจะต้องเอาตัว is login เข้ามาใช้งานเนี่ยถ้า is set login ตัวนี้นี่ฮะเอาตัวนี้มาใช้งานที่ปิดไปนะนี่อันนี้ถ้า is login แล้วก็ให้มันทำงานปีกาปิดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมีการล็อกอินนะครับ ก็เซฟ refresh ดูใหม่ มันจะหายไปนะฮะ นี่คือกรอกผิดปุ๊บ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่คือทำงานปกตินะครับ แต่ถ้าเราล็อกอินสำเร็จแอดมินหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บ มันก็จะทำงาน แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ให้มันโชว์เนาะ เนี่ยมันก็จะทำงาน ตรงเนี้ยชื่อก็ควรจะแสดงเป็นคนที่ล็อกอินเข้ามาอ่าผมจะเริ่มพิมพ์นะฮะ ชื่อก็คืออันนี้ เอาตัวแปรตัวนี้ไปใช้งาน แล้วก็สิทธิ์ผมก็จะมาเขียน if ไว้ตรงนี้ถ้า name level เท่ากับหนึ่ง echo level vel level ตัวนี้จะเท่ากับ ผู้ดูแลระบบสิทธิ์การใช้งานแอดมินแอดมินสิทธิ์การใช้งานคือแอดมินผมใส่ E L S E L ถ้าเท่ากับสองสิทธิ์การใช้งานคือ user ตรงนี้นะ แล้วผมก็จะเอาตัว level ตัวนี้ไปใช้ แล้วก็เอาชื่อตัวนี้ไปใช้นะฮะดังนั้นเวลาแสดงชื่อก็คือตรงนี้ Alexander ตรงนี้ผมก็ลบออกไปละใส่ พี เอช พี เข้าไปซึบปึ๊บปึ๊บนี่ ผมใส่ บี อาร์ เข้าไปด้วย บี อาร์ enter ลงมาเลยนะฮะนี่ใส่ บี อาร์ ไปด้วย นี่เผลอลบไปนี่ บี อาร์ ตรงนี้ผมก็ใส่สิทธิ์การใช้งานเข้าไป ตรงนี้ก็จะเอาตัวแปรตัวนี้มานะฮะ level ตัวนี้เข้ามาปึ๊บไปนี้ save ชื่อกับสิทธิการใช้งานอ่าคุณดูนะฮะ มันจะต้องเปลี่ยนปึ๊บเห็นไหมก็จะเป็นนายรุ่งเรืองมุสิริ สิทธิการใช้งานก็คือแอดมินเมนูก็ตามนี้ออกจากระบบเอาใหม่นะ เมื่อกี้เข้าไปในฐานะแอดมินเนาะทีนี้ผมจะเข้าไปในฐานะ user user หนึ่ง สอง สาม สี่ดูนะ มันใช้งานได้เลยนะครับ ตกลง รอแป๊บหนึ่งเมนูเปลี่ยนเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นนางสาวปิ่นมณีอุไรวัน สิทธิการใช้งาน user ก็จะตรงตามที่เราได้ fix ไว้ที่เราได้ดึงมาจาก database นะครับ เห็นไหมฮะสิทธิการใช้งานก็จะเปลี่ยนเมนูก็จะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ก็จะแสดงตาม ทีนี้ก็แค่ตรงนี้ฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีรูปใน database นะครับ ถ้ามีใน database เราก็ดึงมาใช้งานได้เลยนะครับ เราก็ดึงมาใช้งานได้เลย เดี๋ยวค่อยทำกันใน อี พี ถัดไปนะครับ อันนี้คือให้เห็นว่าแบ่งสิทธิ์เรียบร้อย แล้วก็ล็อกอินเข้ามาก็แสดงข้อมูลตามสิทธิ์ที่ได้ได้ล็อกอินเข้ามาชื่อถูกต้องสิทธิ์การใช้งานถูกต้องนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับ โอเคครับทุกคนครับ สวัสดีครับ